ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม Boom เค บี Plus กับเกม PUBG Mobile วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักที่ซ่อนของ Ghillie Suit ใน map Training Ground นะว่า Ghillie Suit ของแต่ละ map ที่เราเล่นกันเนี่ย ทั้ง e l e g a n Vikendi Sanhok แล้วก็ Miramar เนี่ย มันซ่อนอยู่ตรงไหนกันบ้างในโหมดของไอ้ Training Ground ครับ ไป ไม่ต้องพูดเยอะเข้าไปลุยกันเลยดีกว่า
โอเคครับ เรามีเวลา ยี่สิบหก นาทีในการหา Ghillie suit ทั้ง สี่ แบบ Ghillie suit นะครับ มันจะมีอยู่ สี่ แบบ แต่ละแบบก็อยู่ในด่านที่แตกต่างกันไป สีเขียวนะครับ มันจะมีอยู่ในด่าน ด่านแรกครับ ด่าน Erangel กับอีกด่านหนึ่งเป็นด่าน Sanhok ส่วนอีกสองสีนะฮะ ส่วนอีกสามสีดิ ส่วนอีกสามสี มันจะมีสีขาว สีขาวครับ จะอยู่ในด่านหิมะ ด่าน Vikendi กับสีน้ำตาลเข้มก็จะอยู่ในด่านหิมะ Vikendi เหมือนกัน ด่านหิมะจะมีอยู่สอง สองสี ส่วนด่านทะเลทรายจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ Ghillie suit ทะเลทราย จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนอีกมาอีกทีหนึ่ง โอเค อันดับแรกเราไปดู สีเขียวกันก่อนเลย Ghillie suit สีเขียว หลายคนอาจรู้นะครับ นะฮะ มันจะอยู่ในเกาะกลางนะครับ ที่มีเป้าอยู่ เกาะกลางน้ำเลย มาขับเรือไปดู โอเค นั่นแหละ เห็นละ อ๋อ ตกน้ำเฉย นี่ครับ จุดแรก อยู่นี่เอง ได้ละ เจอละ อันแรก อันแรกง่ายนะ ผมว่าใครก็หาเจอแบบฟุกๆด้วย ตอนแรกมันเจอแล้วเนี่ย อ่ะ ตบมือหน่อย เจอละ เจอละ โอเคนะ อ่ะ ไปใส่เลย โอเค ต่อไปจุดที่สองครับ Ghillie suit สีเขียวอ่ะที่เราใส่อ่ะมันจะอยู่ในด่าน ด่าน ด่านแรกฮะ ด่าน Erangel กับด่าน Sanhok มีอยู่สอง สองด่านนี้ ส่วน Ghillie suit อันที่สองที่จะพาไปดูครับ มันจะอยู่ในด่านของ เป็นสีน้ำตาลเข้มครับ อยู่ในด่านของด่านหิมะ ด่าน Vikendi ฮะ เดี๋ยวเอารถก่อน ตัว มันจะอยู่ตรงข้างหลังตู้ครับ คอนเทนเนอร์ครับ หลบเด้ โอ้ไม่หลบ ไม่พ้นด้วย ไม่เป็นไรครับ ลุยต่อ อ่ะ มันอยู่ในนี้ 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 ลงก่อน โอเค สีน้ำตาลเข้มนะครับ Ghillie suit อันนี้จะอยู่ในกองฟางกองนี้ครับ อยู่เนี่ย อยู่ตรงนี้เลย จุดนี้ โอเค เข้าไปเลยครับ เดินเข้าไป เห็นแล้ว ได้ละ เป็นสีน้ำตาลเข้ม อันที่สองจบไป ต่อไปดูอันที่สามครับ ก็อยู่ในด่าน Vikendi เหมือนกัน เป็นของ snow หิมะ สีขาว ไปกันเลย ลุย ด่านนี้ก็ขับรถไปครับ มันต้องมีตัวช่วยนิดนึง ไปเลย ไปเลย นี่ครับบ้านหลังนี้เลย ขี่ไปขี่ไปเอ้ย ขับรถส้นตีนมาก โอเค อาการก็จอดรถใกล้ๆบ้านนะครับ โอเค ขึ้นรถเลย กระโดดขึ้นไป กระโดดไปอีกที โอเค อ่ะ เดินใกล้ๆ ขึ้นกันไปเลย ปั๊บ อยู่บนหลังคา นี่ฮะ เห็นไหมครับ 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 มันอยู่บนหลังคา เรียบร้อย เอ้า ตก ชิบหายละ เดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป ยังไม่ทันใส่เลยบ้าเอ้ย เอาขึ้น อ่ะ โอเค ขึ้นได้ใหม่ ขึ้นใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไร นี่ฮะ อยู่บนหลังคา สีขาว โดดไป มับก็ให้ นี่ครับ ได้ละ สีขาว ของสโน โอเค ใส่มาละ เรียบร้อย พอได้ก็ต้องตบมือหน่อยครับ สีขาว นะ โอเค รู้เรื่อง เอารถมาจอดนะครับ อยู่บนหลังคาบ้าน ก็จุดนี้เลย หลังคาบ้านนี้ เนี่ย โอเค ต่อไปเป็น จุดสุดท้ายของด่านทะเลทราย ของด่านมิรามา นู้นครับ บนนู้นเลย ฝั่งตู้คอนเทนเนอร์ มันจะอยู่ชั้นบนสุดเลย ไป เข้าไปดู ขับรถไปเลย จริงๆอ่ะ มันมีวิธีขึ้นแบบฉับไวนะ แต่ผมมา มาทำผมขี้เกียจทำ เอาขึ้นแบบ ทั่วๆไปที่คนปกติเอาขึ้นกันแล้วกัน อีกแบบนึงมันโหดเกินไปครับ มันโหดร้ายเกินไป โหดร้ายไง อีกแบบนึงต้องใช้ระเบิดครับ แล้วมันจะกระเด็นขึ้นไปข้างบนเลย อันนี้เอาแบบธรรมดาเนี่ยแหละ ไปแบบ พื้นๆเรา มันอยู่บนนี้ครับ นี่บนนี้เลย ตรงจุดนี้เลย ไป เริ่มขึ้นกันเลยครับ ขึ้นตามนี้เลยอันดับแรก ไปไปไปลุยกันก่อน วิ่งมาครับ กระโดดให้เนียนครับ กระโดดให้เนียน กระโดดให้ไว ใจเย็นๆ เดี๋ยวร่วง ยิ่งขึ้นสูงๆแล้วมันจะร่วงอ่ะ ไป กระโดดนี่ต่อ ปั๊บ อ่ะ กระโดดไปสีเหลืองไงฮะ อันนี้ อันนี้ยากหน่อย มับเขาให้ ได้ฮะ ไป โดดต่อไป ขึ้นบนนี้เลยครับ ขึ้นต่อไป อึ๊บอึ๊บ ไป วิ่งต่อ มานี่ มานี่ โดดต่อไป โดดอย่างช่ำชองครับ เมื่อก่อนชอบโดด <laughs> ล้อเล่นนะ ไปไปไป โดดก่อน โดดก่อน ไป ไปเรื่อยๆครับ ไม่มีทางให้ไต่ก็ไต่ขึ้นไป มันมีทางให้ขึ้นอยู่แล้ว เนี่ย มันคง เกมมันคงไม่ทำไว้ให้ไม่ให้ขึ้นหรอก เดี๋ยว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  ผมจะร่วงเนี่ย เอ้ย เนี่ย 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 ลันน่ะ มาผิดทางเนี่ย ลันเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะตกแล้ว เอ้ย เนี่ย เนี่ย ขึ้น ขึ้น ขึ้นใหม่ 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 โอเค โอเค ไป ข้ามสะพาน อ่ะ ต้องเก็บระเบิดครับ ระเบิดนี่ต้องเก็บเลย ถ้าขึ้นมาแล้วต้องเก็บเลย <laughs> ผมล้อเล่นนะ ไม่ต้องเก็บหรอก ไม่รู้มันมีไว้ให้ทำไม ไปครับ ขึ้นค่อยๆไต่ขึ้นไป โอ้โหอันนี้ทางแคบครับ ไป ไม้ไม่หัก ใกล้ละ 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 ใกล้ถึงที่หมายละ โอเค ขึ้นมาละ เอาแล้ว เรามาเจอกับ Ghillie suit อันสุดท้าย เจอแล้วครับ อยู่นี่ กดใส่ไปก่อนเลย อันนี้เป็น Ghillie suit ทะเลทรายนะครับ อ่า Ghillie suit ของทะเลทราย ใส่ใส่เข้าไปเลย อ่ะ เนี่ย อ่ะ ได้ละ ตบมือสักหน่อย นะ เยี่ยมยอด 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 โอเค ครบแล้วครับ ทั้งสี่แบบของ Ghillie suit ที่ผมรู้มา นะ มาแชร์แบ่งปันกัน ว่าบางทีสงสัยเดินเดินอยู่ แหมมันไปหามาจากไหน Ghillie suit เดี๋ยวผมลงไปแบบเท่ๆหน่อย โอเค ไป ลงกันเลย อืม เยี่ยมครับ
โอเคฮะสำหรับจุดซ่อนของ Ghillie suit ใน Training Ground ที่ผมทราบมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ลองเข้าไปเล่นไปหากันดูได้นะครับ หรือว่าถ้าใครรู้เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ